ในหลวงราชินีประเทศไทย ประธานประเทศลาวภริยา เปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบอลิคำไซ เชื่อมโยงเศรษฐกิจวัฒนธรรมสองฝั่งโขงครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานร่วมเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบอลิคำไซ จังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และนางนาลีศรีสุฤทธิ์ภริยาประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยสะพานนี้มีขนาด สอง ช่องจราจรครับ ความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมอาคารด่านพรมแดนสำหรับกระบวนการข้ามแดน และถนนเชื่อมต่อโครงข่ายของทั้งสองฝั่ง แนวคิดในการออกแบบโครงสร้างสะพานครับได้มีการนำแคน ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีท้องถิ่นมาใช้ในการกำหนดรูปแบบทางสถาปัตยกรรม ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสนุกสนานรื่นเริง ความเป็นมิตรไมตรี ความคุ้นเคยนะครับ แล้วก็ความเป็นกันเองในวัฒนธรรมของไทยและสปป.ลาวครับ
ทั้งนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องของการเปิดจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพห้าบึงกาฬบริคำไซตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปโดยเปิดทำการตั้งแต่ในช่วงของเวลา หกนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันนะคะซึ่งก็จะเป็นการช่วยสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวในฐานะมิตรประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังเป็นการเชื่อมโยงการเดินทางสู่ภูมิภาคอาเซียนอย่างไร้รอยต่อส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวในภูมิภาคยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถเข้าถึงการเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยด้วยระบบการคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นการสานสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะส่งเสริมการเดินทางไปมานะครับ แล้วก็ถือว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวก็เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักเสมอมานะครับ
บ้านพี่เมืองน้องของเราเลยทีเดียวแหละคุณนะคะ
ครับ